สวัสดีค่ะ จากช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้มีเรื่องสนุกสนุกนะคะ ที่จะเชิญชวน FC ทุกท่านได้มาตอบคำถามว่าทุกท่านเป็น FC ตัวจริงบ่นะคะ เดี๋ยวเรามีคำถามสนุกสนุก 10 คำถามนะคะ เดี๋ยวเริ่มมาคำถามที่ 1 เลยจ้า ข้อที่ 1 นักร้องน้องใหม่ที่ดังที่สุดในตอนนี้ชื่อว่าหยัง ติ๊กตอก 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 ต่อไปข้อที่ 2 คนที่ฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ชื่อว่าหยัง ฮู้จักบ่คะ ไผตอบได้ ติ๊กตอก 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 ข้อที่ 3 ลูกบุญธรรมของบอสโจ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นชื่อหยังคะ ติ๊กตอก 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 ตอบได้บ่น้อ ข้อที่ 4 นะคะ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไผที่ฮ้องเพลงและติดอันดับ 1 ในช่องยูทูบ ติ๊กตอก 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 ข้อที่ 5 ข้อนี้สำคัญนะคะ ไผฮ้องไห้และติดอันดับ 1 มาแรงในช่องยูทูบ มีไผบ่ฮู้น้อ ตอบได้บ่คะข้อนี้ ติ๊กตอก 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 อ้าว ข้อที่ 6 นะคะ มีนักร้องคนใดที่จับลูกปิงปองและให้โชค FC คนล่าสุด หมานนำเขาอยู่บ่คะ ลองตอบเบิ่งเด้อค่ะ ข้อนี้เด้อ ได้บ่ ติ๊กตอก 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 ข้อที่ 7 ไผที่ทำให้คลิปในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีคนเข้าชมคลิปนี่เป็นหลักแสนแสนวิวเลยค่ะ ไผเนาะค่ะ ติ๊กตอก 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 ข้อที่ 8 นะคะ ไผที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยบ่ถึง 10 มื้อ แต่ว่าได้ออกซิงเกิล ติ๊กตอก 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 ตอบได้บ่คะ ข้อที่ 9 จ้า ไผอยู่ในวงสาวน้อยที่มี FC ฮักแพงชื่นชมมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ เอา ติ๊กตอก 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 ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายเด้อจ้า ไผอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ทำให้ FC สาวน้อยขอบตาดำกันถ้วนหน้าถ้วนตาจ้า เป็นนำเขาอยู่บ่น้อ เอาตอบเลยค่ะ ตอบ ตอบ ติ๊กตอก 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 ขำๆ สนุกๆ นะคะ เป็นคำถามจากคุณครูแมวเหมียวนะคะ ฝากถึง FC ทุกคนทุกท่านว่าเป็น FC ตัวจริงบ่นะคะ ติดตามน้องตลอดบ่นะคะ ตอบได้ทุกข้อบ่คะ ไผตอบได้ทุกข้อก็แสดงว่าทุกคนเป็น FC ตัวจริง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ฝากไว้ เผื่อไผมีคำถามที่มีคำตอบ คำตอบนี้ก็ขอให้ทุกคนตอบไว้ที่ใต้เม้นต์กันได้นะคะ คุณครูก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้ ขำๆ นะคะ สนุกๆ สำหรับการหยังก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ทำให้เรามีความสุข แล้วก็ตั้งคำถามสนุกๆ นะคะ คิดว่าทุกคนตอบได้ทุกข้อนะคะ หรือมีคำถามมากกว่านี้ก็เอาไว้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า